ที่ตำบลเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาท มีสองพี่น้องชื่อว่าศักดิ์กับสม เกิดห่างกันเพียง2 ปี ฐานะครอบครัวไม่รวยมากนัก แต่พ่อกับแม่ขยันทำมาหากิน ก่อร่างสร้างตัว จนมีที่นาเกือบ20 ไร่ บ้านไม้สองชั้นหนึ่งหลัง และเงินเก็บอีกเกือบล้าน พี่ศักดิ์เป็นคนขยัน มุ่งมั่น ดูแลพ่อแม่มาตั้งแต่เรียนจบ มักจะเป็นคนอยู่เฝ้าบ้าน ทำไร่ทำนา ส่วนสม น้องชาย กลับตรงกันข้าม เป็นคนหัวร้อน ไม่อยู่กับที่ พออายุ20ต้นๆ ก็ออกจากบ้านไปหางานทำที่กรุงเทพ ไม่ค่อยติดต่อกลับมา เวลาผ่านไปกว่า10 ปี สมแทบไม่เคยส่งเงินให้พ่อกับแม่เลย จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อแม่ล้มป่วยพร้อมกัน พี่ศักดิ์ต้องเลี้ยงดูทั้งสองคนเดียว พาไปหาหมอ เช็ดตัว ป้อนข้าวป้อนยา จนพ่อแม่จากไปอย่างสงบในเวลาไล่เลี่ยกัน หลังงานศพจบ เพียงไม่กี่สัปดาห์ สมก็กลับมาบ้าน พร้อมชุดสูท ใบหน้าฉาบด้วยรอยยิ้มแปลกๆ แล้วพูดขึ้นว่า พี่ศักดิ์ ผมกลับมาแล้ว มาเคลียร์เรื่องมรดกกันเถอะ พ่อแม่คงฝากอะไรไว้ให้ผมบ้างใช่ไหม พี่ศักดิ์นิ่ง แล้วตอบด้วยเสียงเย็น พ่อแม่เขียนพินัยกรรมไว้ ว่าจะให้ทุกอย่างกับคนที่ดูแลพวกท่านจนวาระสุดท้าย ซึ่งก็คือพี่ สมหัวเราะในลำคอ พูดแบบนี้ใครก็พูดได้ พินัยกรรมอยู่ไหนล่ะ มีทนายรับรองไหม มีลายเซ็นพยานไหม พี่ศักดิ์เงียบ เขาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา เป็นลายมือของแม่ที่เขียนไว้ก่อนเสียชีวิต แต่เอกสารนั้นไม่มีพยาน ไม่มีลายเซ็นทางการ สมไม่ยอมรับ ยืนกรานจะเอาครึ่งหนึ่ง ความบาดหมางเริ่มเกิดขึ้นจากตรงนั้น ทั้งสองขึ้นโรงขึ้นศาล เสียเงินเสียเวลา จนสุดท้ายศาลนัดวันตัดสิน คืนก่อนวันนัดตัดสิน สมแอบปีนเข้าบ้าน หวังจะหาหลักฐานหรือเอกสารอื่นที่ทำให้เขาได้เปรียบ แต่กลับเจอพี่ศักดิ์ยืนรออยู่ พี่รู้ว่าเอ็งจะกลับมา ทั้งสองเถียงกันรุนแรง ความโกรธที่สั่งสมระเบิดออกมา มีดในครัวถูกหยิบขึ้นมาต่อสู้กันในความมืด เสียงมีดกระทบกันท่ามกลางเสียงฝนตกเบาๆ สุดท้ายทั้งคู่ต่างแทงกันตาย นอนจมกองเลือดใต้รูปถ่ายของพ่อกับแม่ที่แขวนอยู่บนผนัง รุ่งเช้าเพื่อนบ้านมาพบศพจึงแจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ก็พบกล่องเอกสารลับอีกกล่องซ่อนอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้า ภายในนั้นมีพินัยกรรมอีกหนึ่งฉบับที่พ่อแม่เพิ่งเขียนขึ้นมาใหม่ พร้อมพยานครบถ้วน ข้อความเขียนไว้ว่า เราขอมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่ลูกทั้งสองคนร่วมกันดูแล เพราะเราหวังให้ลูกอยู่ด้วยกันด้วยความรัก อย่าให้สิ่งของมาทำลายความเป็นครอบครัว แต่พวกเขาไม่มีโอกาสได้อ่านข้อความนี้อีกแล้ว งานศพจัดพร้อมกันทั้งสองคน โลงศพตั้งข้างกัน เสียงแม่เฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้านพูดเบาๆ หน้าเมรุตอนเผา สุดท้ายสมบัติก็อยู่ ไม่ได้เอาไปด้วยสักชิ้น เหลือแต่ร่างไร้วิญญาณในโลงเดียวกัน